ช้าวันที่ 5 เมษายนปรากฏว่าเอกนัฏเขาเซ็นเพิกถอนสิทธิ์ BOI ให้กับบริษัทที่เป็นบริษัทจีนที่บริษัทจีนเธอรู้ไหมไอ้บริษัทจีน ซินเคอหยวนอะไอ้บริษัทจีนซินเคอหยวนเนี่ยนะไอ้บริษัทจีนซินเคอหยวนที่เหล็กไม่มีคุณภาพอะเหล็กไม่มีคุณภาพแล้วก็ได้ลดภาษีจาก BOI ด้วยอะอีบริษัทนี้เข้าประเทศนี้มาตั้งแต่ปี 2554 ตั้งแต่อีสมัยอียิ่งย้วยแซ่อวยแล้วอีบริษัทซินเคอหยวนเนี่ย มันเข้ามาลุกประเทศไทยตั้งแต่สมัยที่อียิ่งย้วยแซ่อวยเป็นนายกรัฐมนตรีปี 54อีบริษัทเหล็กที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยอีเหล็กข้ออ้อยเนี่ยโอเคจบนะคะเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีอุตสาหกรรมล่าสุดเซ็นยกเลิก BOI เรียบร้อยแล้วค่ะจบไปแล้วหนึ่งโอเคนะคะที่เหลือพวกมึงก็ไปต่อสู้กันเองอีกทีหนึ่งโอเคนะคะส่วนบริษัทที่ประมูลงานสตงสตงอะไรพวกนั้นกี่โครงการก็ตามแต่พวกมึงก็ไปไล่บี้ค่ะแล้วตุ้งติ้งสดิ้งสีอย่ารีรอนะคะจะต้องหาคนติดคุกค่ะต้องหาคนติดคุกค่ะ ถ้าไม่มีคนติดคุกก็พ่อมึงเนี่ยแหละไปติดก่อนโอเคนะคะล่าสุดอีชูศักดิ์ นักกฎหมายของพรรคเพื่อควายบอกว่า Entertainment Complex ตอนนี้เนี่ยมันจะต้องเอาผ่านสภาวาระแรกชูศักดิ์มองว่าพรรคร่วมรัฐบาลเห็นพ้องแล้วตอนนี้พรรคร่วมรัฐบาลคะพรรคร่วมรัฐบาลค่ะไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์ไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติลุงพีพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคไม่ว่าจะเป็นนะคะพรรคบรรหารลูกบรรหารอีลูกท็อปนายใหญ่รอดนายกรอดพวกเราก็จะได้รอดตกลง Entertainment Complex ใครรอดคะมึงรอดด้วยไหมอีอ้วน นอกจากนั้นแล้วนะคะกรณีของพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนะคะพรรคประชาชาติประชาชนพรรคอะไรไม่ใช่พรรคประชาชนพรรคอะไรนะพรรคกระทรวงยุติธรรมอ่ะทั้งหมดพรรคร่วมรัฐบาลอีจูศักดิ์มันอ้างว่าพรรคร่วมรัฐบาลเห็นพ้องที่จะเอาพรบคาสิโนผ่านสภาวาระแรกพวกเธอคิดว่าอย่างไรคะจุดยืนแต่ละพรรคเป็นอย่างไร พรรค จุดยืนของพวกคุณเป็นอย่างไรคะพวกคุณจุดยืนของพวกคุณเป็นอย่างจุดยืนลุงป้อมก็คือถ้าเกิดโหวตไม่ผ่านสภาต่อต้านคาสิโนไม่ได้ลุงป้อมจะลงถนนพร้อมกับประชาชนแล้วค่ะและจุดยืนของพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆประกาศมาสิคะ ประกาศมาเลยค่ะอย่าอมพนำพีรพันธ์ประกาศมาเลยค่ะ พีรพันธ์ประกาศมา คุณเฉลิมชัยประกาศมา คุณชวนประกาศมา คุณทุกคนประกาศมาทุกคนนักการเมืองทุกคนประกาศมาค่ะว่าเอาหรือไม่เอาคาสิโนประกาศมาค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือว่าคุณร่วมฝ่ายค้านไม่ว่าคุณจะร่วมตรงไหนคุณจะร่วมกับประชาชนหรือไม่คะตอนนี้ประชาชนต่อต้านคาสิโนครูบาอาจารย์ทุกสถาบันเขาออกมาหมดแล้วค่ะกำลังไปไล่บี้เอาผิดจริยธรรมกับนายกรัฐมนตรีกับ2รัฐมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อะไรรหัสอะไรรหัสอะไรของเธอเจ๊รหัสหมอดูอะไรของเธออีก รหัสอะไรอุ้ยรหัสเดียวกับตุ้งติ้งเสจะมาตุ้ง ฉันไม่มีรหัสอะไรที่จะต้องไปต่ำเตี้ยเลี่ยดินขนาดนั้นหรอกอู้ยไม่เอาไม่เหมือนสิมองทะลุปูโป่งขี้หมาเลยล่ะอุ้ยไม่ต้องมีรหัสไม่ต้องมองอะไรทะลุปูโป่งหรอกขนาดเด็กป.1 ยังรู้เลยว่าอีนั่นมันสึงตึง ไม่เอาไม่เอาไม่เหมือนไม่เหมือน ฉันแบบจะไปเป็นเหมือนคนสึงตึงแบบนั้นได้ยังไงกัน ไม่ว่าจะมีอำนาจชาติหมาไม่ว่าจะมีอำนาจวาสนาเอ้ยไม่ใช่ ไม่มีจะ ไม่ว่าจะมีอำนาจวาสนาอะไรก็ตามแต่ ฉันไม่ดูสึงตึงขนาดนั้นหรอกไม่เอาไม่เอาไม่เหมือนสิไม่เหมือนสิไม่เหมือนไม่เอารหัสอะไรที่เหมือนไม่เอาสิไม่เหมือน ฉันไม่ได้ดูสึงตึงขนาดนั้นวายมันน่าภาคภูมิใจนักหนาเหรอ ฉันจะไปดูสึงตึงขนาดนั้นได้ยังไงกันวายไม่เอารหัส ไม่เอารหัสเดียวกันไม่เอาสิอุ้ย แค่แม่ฉันน่ะหน้าเหลี่ยมเหมือนแค่แม่ฉันน่ะดูหน้าเหลี่ยมเหมือนพ่อมันเนี่ยแค่นี้กูก็ลำบากแล้ว ไม่เอาสิไม่เหมือนสิไม่เหมือนไม่เหมือนอู้ฉันไม่ดูสึงตึงขนาดนั้นแล้วอู้แต่ฉันอุตส่าห์ร่ำเรียนวิชามาจนจบด็อกเตอร์โดยที่ไม่ได้ลอกข้อสอบใครเลย งานวิจัยฉันก็ทำตั้งสองเล่มโดยที่ไม่ได้ลอกข้อสอบใครเลย แล้วมึงจะให้กูดูสึงตึงเหมือนกับผู้นำประเทศสมมติประเทศหนึ่งกูไม่เอา ไม่เอารหัสนั้นกูไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากสิไม่อยากสิคิดสงสาร ไม่อยากสิคิดสงสาร ไม่เห็นสาวจันทร์เจ้ามองตาตั้งตังตะลางตะลังตังตังตังลังตังตังไม่อยากสิคิดสงสารไม่อยากสิคิดสงสารเมื่อเห็นสาวไม่เอากูไม่อยากเหมือนสิมาเหมือนอะไรหรอก อู้ทำไมหน้าตาฉันดูสึงตึงขนาดนั้นเลยเหรอเธอถึงคิดว่าฉันน่ะเหมือนมันอุ้ยจะมานั่งจับได้ไล่ทันอะไรมันล่ะ คนทั้งจับได้ไล่ทันมันทั้งโลกอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วมันน่ะ โอ้ยไม่เอาไม่เหมือนไม่อยากเหมือน ไม่อยากเหมือนไม่อยากเป็นไม่อยากเอา ไม่อยากจะเป็นไม่เอาไม่เอาอุ้ยฉันดูสึงตึงขนาดนั้นเลยเหรอสึงตึงสึงตึงสึงตึงตะสึงตึงสึงตึงสึงมันดูมันแยกไม่ออกขนาดนั้นเลยเหรอระหว่างดรมาริกากับตุงติงสดิ้งสีเธอแยกไม่ออกขนาดนั้นเหรอดรมาริกาไม่เคยมีความคิดในการที่จะไปทำอะไรระยำตำบอนไม่เคยมีความคิดในการที่จะไปเอาแผ่นดินนี้เนี่ยเป็นสถานที่ฟอกเงินให้พ่องและไม่มีความคิดในการที่จะมอมเมาประชาชนด้วยอบายมุขไม่มีความคิดเลย ฉันมีความคิดแค่ว่าขายครีมขายสบู่ ขายเซรั่มขาย skincare and cosmetic ยี่ห้อด็อกเตอร์มาริกาที่ตัวเองเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเองเป็นเจ้าของแบรนด์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยฝ่าวิกฤตต่างๆ ด้วยวิธีการปักตะกร้า ใครก็ตามที่ปักตะกร้าสบู่ปักตะกร้าอะไรแล้วก็ปักมาที่ร้านดรมาริกาช็อปดรมาริกาช็อปได้ทันที 10% ฉันนี่มีความเป็นคุณธรรมค้ำจุนโลกแบ่งอาชีพให้ทุกคนแบ่งเงินให้ทุกคนใช้ด้วยทั้งที่ตัวเองลงทุนนะแต่ฉันแบ่งเงินให้พวกเธอใช้ด้วย ปักตะกร้ามาแล้วก็ได้ไปเลย 10%เฉยๆฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นอีนี่เนี่ย มันแตกต่างมากเลยกับคนที่เอาภาษีประชาชนเนี่ยไปแจก ไปหาแจกแดกฟรีเนี่ยอุ้ยลำบาก บินไปที่ไหนทั่วโลกทั่วประเทศทั่วที่ทั่วทางอุ้ยกินของ หาของแจกแดกแต่ของฟรีเนี่ยกูไม่ชอบหรอก ท่องคำว่ารวยจนขึ้นสมอง แต่ว่าไปที่ไหนก็หาของแจกแดกแต่ของฟรี อุ้ยไม่ใช่ของดรมาริกา ไม่ใช่นิสัยดรมาริกาเลย ไม่ใช่สันดานกูเลย สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ เออ นี่ ไอ้พวกที่ไม่มีสกุลลุนชื่อ ขออนุญาตบล็อกไปก่อนเลยนะ เออ บล็อกไปก่อนเลย ไอ้พวกที่ไม่มีที่ลงเป็นเปรตสัมภเวสี และไอ้คนที่มาไล่แซะดร.มัลลิกาโดยที่ไปนั่งเก็บเงินบาท 3 บาท 4 บาท กับซักสิ้นแซ่อวย แล้วก็ไล่แซะดร.มัลลิกาเนี่ย ขออนุญาตบล็อกไปเลยนะ เพราะว่าคนเราถ้าเกิดจะต้องนั่งคุยกันน่ะ ต้องมีหน้าโปรไฟล์ที่มีชื่อสกุลรุนแซ่ แล้วก็ต้องมีหน้ามีตาของตัวเอง แต่ถ้าเกิดเอาตุ๊กตาตุ๊กตุ่นมาใส่แสดงว่าเป็น IO คือแสดงว่าเป็นอีพวกไม่มีที่ลงอ่ะ เป็นอีพวกเปรตอ่ะ และเป็นพวกที่สัมภเวสี เป็นคนที่ไม่มีชีวิตชีวา เป็นคนที่สามารถที่จะเอาชื่อดร.มัลลิกาไปอ้าง แล้วก็เก็บเงินคนอื่นเขา 3 บาท 4 บาทเงี้ย ไม่เอาค่ะ บล็อกแม่ง จบไปค่ะ หาแต่ของแจกแดกแต่ของฟรีจากทักษิณแซ่อวยนะ ทั้งหมดนะภาษีจากประชาชน ภาษีที่ดร.มัลลิกาขายของทั้งนั้นแหละ เข้าใจยังคะ ไอ้ที่นั่งหาของแจกแดกแต่ของฟรีเนี่ย ที่อีติ้งติ้งสดิ้งสีมันแจกให้มึงอะนั่นน่ะภาษีที่กูทำงานทั้งนั้นแหละ นั่นอย่านั่งเอาเปรียบงอมืองอตีนเอาเปรียบประชาชนที่เขาจ่ายภาษีค่ะ อย่ามานั่งงอมืองอตีนค่ะพวกมึง หาแต่ของแจกแดกแต่ของฟรี นั่งอวยยศอวยบ้างแต่ไอ้คนที่คอร์รัปชันประเทศชาติอยู่นั่นน่ะนะคะ ออกไปไกลๆกูเลย กูไม่ชอบ ดร.มัลลิกาอายุเท่านี้แล้วค่อนข้างที่จะเลือกคบเพื่อน เลือกคบคน เพื่อนกูครึ่งนึงเนี่ย กูสรรหาแล้วกูไม่คบเนี่ยก็ครึ่งนึงแล้วกูใครที่มันสร้างภาระให้กูมากกูก็ทิ้งแม่งหมดเลย เข้าใจไหมไม่ชอบเข้าใจไหมเออ มีมือมีตีนไปทำมาหากิน มีมือมีตีนไปตั้งทำมาหากิน ไม่ใช่มานั่งรอของแจกแดกแต่ของฟรี รอแต่ไอ้พวกตุ้งติ้งเซดิ้งสีกับโคตรพ่อโคตรแม่มันเนี่ย สนตะพายจมูกเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาของภาษีประชาชนไปนั่งแจกพวกมึงอยู่นั่นน่ะ ไม่รัก คือมีมือมีตีนเนี่ยรู้จักทำงานบ้างทำนู่นทำนี่ ไม่ใช่แม่งไม่รักเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตัวเองเสียเลย จะมาทำตัวเหมือนผู้นำประเทศสมมุติประเทศหนึ่งไม่ได้หรอกไม่รักเกียรติไม่รักศักดิ์ศรีตัวเองเลยอ่ะเออ ประเทศชาติมีก็เอาไปที่ฟอกเงินน่ะ แย่